เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ยล้มโห
เอาหนูไม่ได้ทำ
ใครทำเฌอเบ็ท
จะเป็นตัวเองนี่แหละทำ
พี่ออมเบ
หนูทำเองเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่
เฌอเบ็ทจะไปไหนคะ
ไปซื้อขนมกับเค้กค่ะ
พาไปดูกิฟต์พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ตจะไปดูอะไรคะ
ไปดูกิ๊บ
แล้วเรา
คริสต์มาสค่ะ
จะไปดูกิฟต์กันนะคะน้องเฌอเบ็ทมาทางนี้ นี่นะคะก็จะให้เขาไปซื้อกิฟต์นะคะเพื่อติดไปวันคริสต์มาสที่โรงเรียนนะคะหนึ่งตัวกิฟต์หนึ่งตัวนะนี่เหมือนของเอวาเลยเนี่ยเนี้ย
โอเคให้งบกี่บาท
ก็คนละหนึ่งชุดไงลูก เฌอเบ็ทเอานี้ติดไปโรงเรียนไหม
มาม่าอยากได้สองชุด
เอาสองชุดได้ไหมอ่ะ
ชุดเดียวค่ะชุดเดียว
สองชุด
ออมเล็ตเอาไปโรงเรียนไหมแบบเนี้ย
เอาแม่เจ้าสองชุด
ไม่ได
ก็นี่ไงเอาเนี่ยไป
้ เอาไหนออมเล็ตเอาไหนอย่าทำเดี๋ยวผมยุ่ง เอว นี่น่ารักจังเลยเฌอเบ็ทเอาแบบเอวาไหม
เนี่ยแม่วุ้นเนี่ยอยากได้อันนี้แล้วก็อันเนี้ย
เลือกคนละหนึ่งอย่างพอ
สองอย่าง
สองอย่างก็ได้อ่ะ ออมเล็ตแต่ออมเล็ตโตแล้วนะ
ได้แต่ออมเล็ตก็จะมัน
อันนี้นะคะ
แล้วค่ะ
ครบยังคะอุ้ยทำไมเยอะจังอ่ะอันนี้ไม่เอาเหรอไม่เอาเหมือนเอวาเหรอ เอาอันนั้นเอาออกหนึ่งอย่าง
แม่นี่
เอานั้นที่ตัวเองเลือกใช่ไหม
เอาหนูทำไมหนูเอามาสองอันอ่ะเนี้ย
ยาออมเล็ตยาเอาแค่หนึ่งค่ะหนึ่งชุดพอค่ะลูก เฌอเบ็ททำดีๆนะถ้าเฌอเบ็ททำไม่ดีแม่อูไม่ให้นะ
กิฟอันนี้มันได้น้อยสิ
มันได้น้อยอะไรคะซ้ายขวาค่ะลูกนี่ซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาเดี๋ยวมันพังจับดีๆค่ะลูก เฌอเบ็ทได้สองแล้วนะมา
หายกันค่ะ
จ่ายตังค่ะอันนี้ของเฌอเบ็ทนะคะของพี่ออมเล็ตเอาไหนคะเอาแบบไหนอะ
เอาถ้าลูกติดสองอันแล้วติดตรงกลางมันอันนี้
นั้นก็สองข้างก็ได้เอาไหมอะ
ติดอะไรสองข้าง
ก็ติดจุกสองจุกเนี้ยเดี๋ยวมาม่าทำผมให้ออมเล็ตเอง
เนี่ยทำอย่างนี้เหรอ
เอาไหม
อย่างนี้แล้วก็รวมแบบอันนี้
ได้เฌอเบ็ทไม่เอาแบบนี้หรอเนี่ย
อ้าวยูนิคอร์นมาผสมโอ้
อุ้ย ไม่ลูกต้องเปลี่ยนเอาอันนู้นมาคืนนะ
เป็นไฟ
เอานี้แทนไหม
นายเขาดูหน่อย
เอาไหมเปลี่ยนไหม ทำดีๆเดี๋ยวพี่เขาพัง เอาไหน
เอาวันนี้
แล้วเปลี่ยนอันไหนคะขอดูหน่อย
เปลี่ยนอันนี้
อ๋อเปลี่ยนกับอันนี้นะคะอันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย อันนี้เปลี่ยน
อันนี้ก็น่ารักนะ
น่ารักเหมือนกันแต่แม่อัววันนี้ดีกว่าแม่อัวไปติด ของตัวเองบ้าง นี่อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก อเลดแม่อูได้แล้วนี่อันนี้ของแม่อูนะ อันนี้ค่ะ ออมเล็ตเอาอะไร
ที่คาดผม
อ่ะไม่แย่งของเอวาลูกให้เอวาไปค่ะ
ไม่หนูให้
หนูให้ อ่ะ ออมเล็ตเสร็จหรือยังลูก อุ้ย
แม่รู้ว่าไหนสวย
เฌอเบ็ทคิตตี้นี้ก็น่ารักอะลูก เนี่ยอันเนี้ย เอานี้ไหมเอานี้แทนไหม เอาแทนอันนี้ไหมเนี่ยเอาแทนอันนี้ไหม เอาไหม เหรอน่ารักมากเลยนะ
เอานี้ดีกว่า
เอาแทนอันไหน
เอาเชนอันนี้
อะไรแม่อู
เอาเชนอันนี้
ไม่เอาเดี๋ยวแม่อูซื้อให้เอานี่อ่ะ
ทำไมน้องได้ฟรี
ของแม่อู ออมเล็ตค่ะสวัสดีค่ะแม่ ตอนนี้นะอันไหนของออมเล็ตคะ
โอ้ยขอบ้างดิ
ออมเล็ตอันนี้ของเฌอเบ็ทเหรอของเฌอเบ็ทได้อะไรมั่งคะพ่อเอ็มขอดูหน่อยค่ะ
โอ้ยทำไม ได้เยอะจังอ่ะ โอ้ยกิฟ
นี่นะกิ๊ฟของเฌอเบ็ทนะคะ
แล้วของแล้วอะไรอีกอ่ะอันนี้เป็น
แล้วมีอะไรอีก
อันนี้ของแม่อู
อุ้ย
แม่อูกับออมเล็ตใช้ด้วยกัน
คริสต์มาสเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของหนู
โอ้ของเฌอเบ็ททำไมชอบเวอร์วังตลอดเลย
เวอร์วังตลอด
โอ
นี้
ทำไมน้องได้ตั้ง3
่
อันน่ะ
ของออมเล็ตได้อะไรบ้างดูสิ
ไหนออมเล็ตได้อะไรมั่งทำดีๆลูกมันจะขาด
ได้แค่เนี้ย
ออมเล็ตก็น่ารักดีแบบคนโต
เออ
ก็อันนี้ไงสี่อันรวมอันนี้ด้วย
แล้วก็อันนี้ของแม่อูก็ใช้ได้ เนี่ยใช้กับออมเล็ตได้ลูก
อันนี้ไว้คริสต์มาสใช่ไหม หมดไปกี่บาทเนี่ย
หมดไป140 บาทพ่อเอ็ม
โอ้แพงแพงมากครับวันนั้นไปเดินสำเพ็งกันดีกว่านะ
ไปไหม
ไปไหม
ไปบ้างออมเล็ต
รู้จักสำเพ็งเหรอ รอบก่อนไปร้องขอชีวิตอยู่เดินไม่ไหว
อยากกลับบ้านเฌอเบ็ทชอบไหมที่ซื้อมาเลือกมาชอบไหม โอ้โหต้องขนาดนั้นออมเล็ตล่ะชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์
กับแม่กับแม่มาใคร
จะเป็นฟันนี่เลยนะคะ
ชอบแบบวันนี้นะคะ
ถือไว้ลูก
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะออมเล็ต bye bye ครับพ่อเอ็ม
บ๊ายบาย
จบ
อุ้ย